สวัสดีค่ะ Car Care Clinic by MG BANGPU วันนี้นะคะ จะพามาดูวิธีการปรับตั้งไฟ Ambient Light ในรถคันนี้นะคะ MG HS PHEV นะคะ บอกเลยว่าสวยมากแล้วก็วิธีการปรับตั้งง่ายมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะ เรามาปรับตั้งไฟ Ambient Light กันนะคะ เป็นสีที่เราชอบนะคะอย่างแรกเลยเราเข้ามาที่หน้าตั้งค่าก่อนนะคะ เราเข้ามาที่หน้าตั้งค่าก่อนนะคะ แล้วก็เข้ามาคำว่าตั้งค่ารถยนต์ ไฟ Ambient Light ตรงนี้ที่เขาเซตเอาไว้จะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็เปิดนี่ค่ะ พอเกิดเปิดปุ๊บมันก็จะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะคะ ตรงฝั่งประตูแล้วก็ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ โอเค เรามาปรับเปลี่ยนสีกันดีกว่า อย่างแรกเรามาที่คำว่าไฟ Ambient Light นะคะ แล้วก็อันนี้คือจะเซตไว้ว่ากำหนดเองนะคะ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าเอง แล้วก็เลือกสีได้เลย ก็คือจะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เลยเราอยากจะปรับเป็นสีอะไรก็เซตได้เลย อันนี้เดี๋ยวปรับเป็นสีแดงนะคะ นี่เลย สวยมาก ความสว่าง เอาระดับไหนเลือกได้เลยนะคะ ยิ่งตอนกลางคืนจะสวยมากเลย แต่เราก็ปรับได้ค่ะว่าจะให้มันกระพริบ หรือเปล่านะคะ นี่เลย ปิดก็คือเขาจะค้างไว้ตรงนี้ เป็นยังไงบ้างคะวิธีการปรับตั้งไฟ Ambient Light ในรถคันนี้นะคะ MG HS PHEV ค่ะ บอกแล้วว่าง่ายนิดเดียว EP หน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไง อย่าลืมกดติดตาม Car Care Clinic by MG BANGPU ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ